เพื่อนๆ คะวันนี้หมอมีเรื่องแซบระดับชาติมาเมาให้ฟังค่ะ เป็นประเด็นที่ไม่เมาไม่ได้แล้วนะคะ ในสหราชอาณาจักรมันคือเรื่องของเงินภาษีที่ไหลเป็นน้ำและความล้มเหลวของระบบผู้ลี้ภัยที่กำลังถูกเปิดโปงอย่างหมดเปลือกค่ะ แท็กซี่ 600 ปอนด์ต่อเที่ยว แท็กซี่ 250 ไมล์นะคะ ก็คือค่าตั๋วเที่ยวเดียวไปหาหมอนี่คือ 600 ปอนด์ค่ะ คิดเป็นเงินไทยกว่า 26,000 บาทต่อเที่ยวย้ำนะคะว่าต่อเที่ยวคือมันพอๆกับตั๋วเครื่องบินไปกลับอังกฤษไทยช่วง low season เลยนะคะเพื่อนๆ นี่คือค่าใช้จ่ายรับส่งผู้ขอลี้ภัยไปพบแพทย์ค่ะ เงินภาษีที่คุณจ่ายไปมันกำลังกลายเป็นค่าแท็กซี่สุดหรูวิ่งข้ามประเทศ ในขณะที่คนอังกฤษต้องรอคิวพบหมอนานขึ้น ระบบมันพังค่ะ ไม่มีตัวเลือกอื่น นอกจากเรียกแท็กซี่คำถามก็คือ ใครได้กำไรและเงินของคุณหายไปไหน ติดตามได้นะคะ จากข่าวในวันนี้ที่หม่อมจะเอามาเล่าเพื่อนๆฟังค่ะ เรื่องนี้มันร้อนระอุจนรัฐมนตรีมหาดไทยชาบาน่ามามูดต้องสั่งตรวจสอบด่วนเลยนะคะ เพราะว่ามีรายงานจาก BBC 5 on 4 ออกมาแฉถึงการใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองอย่างน่าตกใจกับค่ารถแท็กซี่ เพื่อรับส่งผู้ขอลี้ภัยจากโรงแรมไปยังสถานที่นัดหมายต่างๆค่ะ ตัวอย่างสุดช็อกเลยนะ มีผู้ขอลี้ภัยคนหนึ่งเล่าว่าเขาเคยนั่งแท็กซี่ไปกลับเกือบ 400 กิโลเมตรนะคะ ไปพบแพทย์แล้วก็คนขับแท็กซี่บอกว่าค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลต้องจ่ายก็คือ 600 ปอนด์ต่อเที่ยวค่ะ <laughs> มันหนักหน่วงมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ ผู้ขอลี้ภัยปกตินะคะ จะได้รับบัตรโดยสารรถบัสไปกลับ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ แต่สำหรับการนัดหมายที่จำเป็นนะคะ โรงแรมจะเรียกแท็กซี่ผ่านระบบอัตโนมัติทันที โดยไม่มีการเสนอตัวเลือกให้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะหรือว่าเดินเท้าเลย นี่ล่ะค่ะที่ทำให้เกิดการเดินทางแปลกๆ ทั้งไกลเกินจำเป็นและบางครั้งก็ใกล้เกินเหตุ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องย้ายโรงแรมแต่ยังคงต้องไปหาหมอที่เดิมนั่นเองนะคะ เรื่องนี้โดนโวยหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ คุณคริสฟิลจากพรรคฝ่ายค้านบอกว่าเงิน 600 ปอนด์ทุกรอบควรเอาไปจ่ายให้คนอังกฤษได้พบแพทย์หรือว่าเรียกรถพยาบาลให้ตรงเวลาจะดีกว่าไหม และบอกว่านี่คือเหตุผลที่คนรู้สึกว่าระบบมันไม่ยุติธรรมค่ะ พรรคอื่นๆก็ออกมาโจมตีนะคะว่านี่คือการสิ้นเปลืองเงินภาษีอย่างน่าตลกเลยแล้วก็เบลริเบโรแอดดี้ สสจากพรรคแรงงานเองก็มองว่าปัญหาเนี้ยมันสะท้อนถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่แล้วก็การทำกำไรมหาศาลของบริษัทจัดหาที่พักผู้ลี้ภัย ซึ่งใช้เงินภาษีท่ามกลางความทุกข์ยากของพวกเขาค่ะ คือทางพรรคแรงงานเนี่ยกลับมองว่าทั้งโรงแรมแล้วก็แท็กซี่นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจในสหราชอาณาจักรเนี่ยหาเงินจากผู้ลี้ภัยว่าอย่างนั้นเถอะ นอกจากนี้ BBC ยังตรวจสอบพบรายละเอียดสำคัญอื่นๆในโรงแรมที่พักของผู้ลี้ภัยค่ะ ก็คือมีวิกฤตความแออัด พบว่ามีสัญญาณเตือนไฟไหม้ถูกคลุมด้วยถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ผู้อยู่อาศัยแอบทำอาหารด้วยเตาไฟฟ้าในห้องน้ำค่ะ และนอกจากนี้ก็คือความล่าช้ามีเด็กผู้หญิงอายุ 12 ปีคนหนึ่งใช้ชีวิตในระบบลี้ภัยมาแล้วถึง 3 ใน 4 ของชีวิตทั้งหมดของเธอ เธอใช้ชีวิตอยู่ในสถานะผู้ลี้ภัยหรือว่าอยู่ในโรงแรมชั่วคราว หรือว่าที่พักที่รัฐจัดหาให้ตั้งแต่เธออายุเพียง 3 ขวบเท่านั้นค่ะ หน่วยงานรัฐบาลที่ใช้เวลาในการพิจารณาคำขอลี้ภัยนานเกินไปอย่างไม่สมเหตุสมผลทำให้เด็กคนหนึ่งต้องเสียโอกาสในการใช้ชีวิตปกติแล้วก็เติบโตมาภายใต้ความไม่แน่นอน และสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ตามที่ข่าวพูดถึงนะคะ เอาล่ะทีนี้เราต้องมาดูกันนะคะว่าใครคือผู้ที่รับผิดชอบค่าแท็กซี่แสนแพงนี้กันแน่ ความรับผิดชอบหลักก็คือระบบของกระทรวงมหาดไทยค่ะ แล้วก็ผู้รับเหมาค่ะ เพราะว่ามีการใช้จ่ายที่ไม่รัดกุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กระทรวงมหาดไทยนะคะ ยอมรับว่าไม่ได้เก็บตัวเลขค่าใช้จ่ายแท็กซี่เหล่านี้ทำให้ไม่มีการตรวจสอบว่ามีการใช้จ่ายเกินความจำเป็นไหม มันเป็นความผิดพลาดหลักที่เกิดจากการจัดการที่ไม่รัดกุมและการออกแบบระบบที่ไม่คำนึงถึงความคุ้มค่าของรัฐบาลนะคะ ผู้ลี้ภัยหรือเปล่า ไม่ได้เป็นความผิดโดยตรงนะคะ เพราะว่าพวกเขาเป็นเพียงผู้ที่ใช้บริการตามที่ระบบจัดให้ เพราะว่าในข่าวก็ระบุว่าพวกเขาไม่ได้รับทางเลือกอื่นเลย หรือจะเป็นความผิดโรงแรมและแท็กซี่หรือเปล่า ก็ไม่ได้ผิดตามกฎหมายนะ แต่ได้รับประโยชน์จากระบบที่บกพร่องนี้ค่ะ โดยเฉพาะบริษัทแท็กซี่ที่อาจจะเรียกเก็บเงินตามอัตราปกติแหละสำหรับการเดินทางระยะไกล แต่เมื่อไม่มีการแข่งขันด้านราคา แล้วก็ไม่มีการตรวจสอบความจำเป็นในการเดินทาง พวกเขาก็ได้รับงานที่มีราคาสูงโดยปริยายนั่นเองนะคะ แล้วมันก็อดคิดไม่ได้นะคะเพื่อนๆว่าการที่ Home Office บอกว่าไม่ได้เก็บตัวเลขค่าใช้จ่ายเนี่ย มันเป็นแค่ความหละหลวม หรือว่ามันกำลังอำพรางอะไรที่ใหญ่กว่านั้น มันมีการกินในกันหรือเปล่านะคะ ระหว่างบริษัทผู้รับเหมากับระบบรัฐบาล มันก็น่าคิดใช่ปะล่ะ เพราะว่าการปล่อยให้จ่ายแบบ ไม่มีการตรวจสอบไม่มีเพดานแบบนี้มันคือช่องโหว่ชั้นดีของการทุจริตเชิงนโยบายเลยนะคะ เพื่อนๆว่าไหมคะหม่อมฟังข่าวนี้แล้วนะคะ มันก็รู้สึกกระอักกระอ่วนใจนิดนึงค่ะ ที่ดูเหมือนว่าไม่ใช่ความผิดใครเลย แต่เป็นความผิดของระบบการจัดการที่ไม่มีการควบคุมการใช้จ่าย แล้วก็ถูกออกแบบมาอย่างหละหลวม จนทำให้เกิดการสิ้นเปลืองภาษีอย่างไม่จำเป็นค่ะ เราก็เข้าใจนะว่าในเรื่องของหลักมนุษยธรรมในฐานะที่เป็นมนุษย์โลกร่วมกัน แต่รู้สึกว่ามันเริ่มจะเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ที่คนเริ่มมองกันแล้วว่ามันมีความไม่แฟร์ในหลายอย่างด้วยกันนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าผู้ลี้ภัยต้องการที่จะเอาครอบครัวมาอยู่ที่สหราชอาณาจักรรายได้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถึงเกณฑ์ที่กำหนดต่างกับพวกเรานะคะ ที่ย้ายมาอยู่ UK ต้องผ่านเงื่อนไขหลายอย่างเลย รวมถึงค่าใช้จ่ายในวีซ่าอย่าง IHS ที่เราจะต้องจ่ายล่วงหน้าซึ่งเป็นเงินหลายพันปอนด์นะคะ ซึ่งผู้ลี้ภัยก็ไม่ต้องจ่ายในตรงนี้ แล้วก็ได้รับบริการตรงนี้เหมือนกันนะคะผมคิดว่าไอ้ระบบที่มันดูแลเลิศๆแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผู้ลี้ภัยหลายคนเลือกที่จะย้ายมาอยู่ในสหราชอาณาจักรค่ะเราก็หวังว่าเรื่องนี้จะได้รับการจัดการนะรวมถึงการยื่นอุทธรณ์ด้วยนะว่าเฮ้ยพอยื่นอุทธรณ์ไม่ผ่านแล้วจะจัดการปัญหายังไงจะปล่อยให้ยื่นไปเรื่อยๆแบบนั้นหรอหม่อมก็ติดตามข่าวเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีอะไรอัปเดตก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันบ่อยๆนะคะว่ารัฐบาลเขามีมาตรการการจัดการยังไงเนาะสรุปแล้วนะคะนี่คือภาพสะท้อนของระบบที่ล้มเหลวค่ะที่มีทั้งความไร้ประสิทธิภาพในการใช้เงินการแสวงหากำไรของผู้รับเหมาแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ที่น่าหดหู่ของผู้ลี้ภัยทั้งหมดเนี่ยเกิดจากเงินภาษีของเราค่ะในสถานการณ์ที่รัฐบาลกำลังขาดแคลนงบประมาณแล้วก็คนอังกฤษต้องรอคิวพบแพทย์นานขึ้นเพื่อนๆคิดว่าการใช้เงินภาษี600ปอนด์ต่อครั้งสำหรับค่าแท็กซี่เพียงเที่ยวเดียวเนี่ยมันคือความจำเป็นตามหลักมนุษยธรรมหรือเป็นแค่ความล้มเหลวของการจัดการระบบกันแน่คะแล้วการที่รัฐบาลไม่ได้เก็บข้อมูลค่าใช้จ่ายแท็กซี่เลยเนี่ยคือความผิดพลาดหรือว่าความตั้งใจกันแน่ ถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยว่าเงินภาษีของเราไม่ควรถูกใช้ไปกับแท็กซี่600ปอนด์ที่ไร้เหตุผลแบบนี้ก็อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับหม่อมค่ะ กดแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่าระบบมันมีช่องโหว่ขนาดไหน แล้วก็กดติดตาม M Family Life in the UK ไว้นะคะเพื่อไม่พลาดทุกการเปิดโปงแล้วก็การวิเคราะห์ประเด็นร้อนที่กระทบกับเงินในกระเป๋าของคุณทุกคนที่อยู่ในสหราชอาณาจักรนั่นเองค่ะเพราะทุกยอดไลค์ยอดแชร์คือแรงกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะวันนี้หม่อมไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย